วัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ เมื่อนี้พามา ชมรถสวยๆราคาประหยัด พร้อมใส่พร้อมแลนพร้อมวิ่ง ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ อันนี้คือรถกระบะสตราด้ามิตซูบิชิ นำมาเว้าสู่เพื่อนๆฟัง ครับสภาพนี่ พร้อมลุยๆเลยครับสำหรับรถเข้าฮั้วเข้าสวนเนาะหรือว่าจะเป็นรถไปจ่ายตลาดตะลี่จ่ายกับเขาก็ได้ เอาว่าแล้วชมเบิ่งครับผม นี่ครับ กับ Mitsubishi Strada ครับ คันนี้จอดนานจักหน่อยครับล้อหน้าล่มหมด <laughs> เอารถสภาพสวยๆใสๆครับสีสันเงาๆครับราคาประหยัดประหยัด ครับนี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้าสวยๆ ครับ สีบางๆเคาะปังๆกันเลย ตัวนี้มีล้อแม็กให้พร้อมครับเพราะล้อเดิมเป็นล้อกระทะนะครับ อันนี้เพิ่นใส่เปลี่ยนล้อแม็กเป็นของเชฟโรเลตครับให้เรียบร้อยเลยพร้อมใส่งานยาวๆกันเลยครับ อันนี้ภายนอกครับ ภายนอกพาชมภายนอกสกอน มีกระบะแม็กไลเนอร์ติดให้พร้อมเรียบร้อยครับ เดี๋ยวพาเบิ่งด้านล่างครับ คัดซี่สวยๆครับบ่ทันได้ผ่านการดามนะครับ คัดซีสวยๆเลย ครับนี่ เบิ่งทางล่างก่อนครับ สำหรับล้อเพิ่นก็ยางก็ใส่ได้อีกยาวนะครับ ตัวนี้ พื้นกระบะ ตัวนี้ครับสวยครับ เป็นรถจอดอยู่ในสวนยางนะครับ นี่ พร้อมโอนครับฝาท้ายเอาด้านท้ายก็เต็มๆบ่มีตำหนิเลยครับด้านท้ายเปิดง่ายๆ ครับ เปิดปิดง่ายๆเลยครับ นี่ สำหรับบั้นท้ายนะครับ แต่ตัวนี้ล้ออะไรบ่มี ครับ เบิ่งเลยครับทั้ง เฟื่องถอกเฟื่องท้ายแห้งๆบ่มีเยิ่มครับ นะสตราด้าครับ บางๆครับผิวบางๆผิวบางๆเลย ครับ นี่ ขัดทรงขัดซี่แจ๋วเลยครับ ราคาสบายกระเป๋าครับเพื่อนๆ นี่เอาเดี๋ยวจะพาชมด้านในครับ ด้านในนี่ก็เป็นเบาะหนัง อาจจะมีรอยแตกรอย ฉีกนิดนึงครับตามอายุใช้งานแต่โดยรวมก็น่าใช้นะครับ เพราะว่าเป็นรถกระบะแคบสามารถบรรทุกของได้ครับ นี่ครับ ชมภายในครับผม เบรกมือมีแอร์มีเย็น เพลงมี เบาะหนังตั้งหากครับ ตัวนี้ขึ้นลงด้วยมือหมุนนะครับเป็นกระจกมือหมุน ครับ ปรับกระจกปรับข้างข้างมองข้างกับมือหมุนนะครับ เดี๋ยวพาชมเบิ้งเครื่องครับ ดูห้องเครื่องด้วย เดี๋ยวนี้เบิ้ง ด้านคนขับก่อนนะครับ ตัวนี้ ด้านคนขับเบาะปึ๊บนี่ครับมีตำหนิตรงเบาะตรงนั่งเนี่ยขาดนิดนึงนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็โอเคครับ นี่ครับ ภายใน น่าใช้ครับสำหรับราคานี่นะครับ ราคาสบายกระเป๋าพร้อมลุย เป็นรถกระบะครับ ประตูกรึบกรึบ ประตูกรึบกรึบนะครับ ชมเครื่องก่อนเครื่องยนต์ ปึ๊บ นี่เครื่องแห้งๆกันเลย แต่น่าเสียดายครับบ่ได้ใส่แบตเตอรี่ เลยบ่ได้ฟังเสียงเนาะเพื่อนๆเอาถ้าผู้ใดสนใจก็ยังคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวจะมาเทสเสียงให้ฟังเบิงครับ ตัวนี้เครื่องแห้งๆน่าใช้ครับ สุดยอดเลยบันเถาะสำหรับสตราด้าคันนี้ครับ ส่วนที่เป็น สำหรับส่วนที่ซ่อมแซมนี่ทางช่างเพิ่นได้เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยครับ ใส่ยาวๆครับตัวนี้ เครื่องยนต์เบรกคลัตช์ดีช่วงล่างใส่ได้ ครับ สำหรับสตราด้าครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวว่าเบิ้ง ตัวนี้ภาษียาวๆครับปีหน้าครับ ภาษีปี 67มืดโถ ใส่อีกยาวๆพี่น้องนะครับราคาอยู่ที่ 68,000 บาทเท่านั้นครับ 68,000 บาทครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนนะครับ ราคาพร้อมโอนกันเลย เอาเบิ่งตัวจดทะเบียนก่อนครับ นี่ ตัวนี้จดทะเบียนอยู่ปี 2544 ครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เอา สนใจครับ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างเด้อ ขึ้นหน้าจอโชว์อยู่ ครับหลังคาสวยครับ บางๆเดิมๆบ่รั่วครับ กันฝนกันแดดกันลมได้สุดยอด เอาว่าแล้วอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับที่ได้นำเอารถสวยๆ ราคาสบายกระเป๋ามาให้เพื่อนๆครับ ได้ใส่ได้ชมกัน สวัสดีครับ